บัตรคนจนเฮ รับแล้วถ้วนหน้าคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กดเป็นเงินสดได้ไหม เดี๋ยวลุงพันธ์จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ตามไปฟังรายละเอียดในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับลุงพันธ์กันอีกเช่นเคยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา พี่น้องประชาชน ผู้ถือสิทธิบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศทุกๆท่านด้วยนะครับ ในโอกาสที่ทางรัฐบาล เขาได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้าบัตร ให้สำหรับผู้ถือสิทธิบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยผู้ถือสิทธิบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน จะได้รับโอนเงินรูดซื้อสินค้าเข้าบัตรคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ หลังจากที่ครม.ได้ขอเพิ่มวงเงินช่วยเหลือสำหรับผู้ถือสิทธิบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพิ่มเติมอีกคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ โดยแบ่งจ่ายออกเป็น สอง เดือนก็คือ เพิ่มให้เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม หกแปด ครับ ก็คือปกติแล้วนะครับ ผู้ถือสิทธิบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน จะได้รับเงินรูดซื้อสินค้าเข้าบัตร สามร้อย บาทต่อเดือน เป็นประจำทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับ แต่ในเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม หกแปด นี้ จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาอีกคนละ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เป็นเงินรูดซื้อสินค้าที่รัฐ ท็อปอัพ เพิ่มเติมให้ในโครงการ เพิ่มกำลังซื้อเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนของรัฐบาลอนุทินนะครับ เป็นระยะเวลา สอง เดือน รวมแล้วในเดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคม หกแปด นี้ ผู้ที่ถือสิทธิบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน จะได้รับเงินรูดซื้อสินค้าคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อเดือนไปเลยครับ โดยวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สอง เดือนนี้ เป็นในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้า ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือว่าไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะครับ โดยใช้รูดซื้อสินค้าและบริการตามร้านธงฟ้า หรือว่าร้านถุงเงินที่ร่วมโครงการเท่านั้นครับ ใช้จ่ายผ่านบัตรเหมือนเดิมกับที่ท่านเคยใช้รูดซื้อสินค้าอยู่เป็นประจำทุกๆเดือนเลยนะครับ แค่เพิ่มวงเงินจาก สามร้อย บาท เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นเองครับ และตรงนี้สำคัญมากนะครับ วงเงินรูดซื้อสินค้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้ ผู้ถือสิทธิบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนจะต้องใช้ให้หมดภายในวันสุดท้ายของเดือนนะครับ เพราะหากคุณใช้ไม่หมด วงเงินที่เหลืออยู่เนี่ยจะถูกตัดทิ้งเลยทันที ไม่สามารถทบนำไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ผู้ที่ถือสิทธิบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน จะได้รับเติมเงินท็อปอัพเข้าบัตรเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แค่ สอง เดือน ก็คือเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม หกแปด เท่านั้นนะครับ และหลังจากนั้นไป คุณก็จะได้รับเดือนละ สามร้อย บาทเท่าเดิมครับ เคลียร์กันแล้วนะครับ ชัดเจนกันแล้วนะฮะ เอาละครับ ฟังข่าวนี้กันจบแล้ว หากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน คอมเมนต์สอบถาม หรือพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ